สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบ White Foto นะคะ คลิปนี้ก็สืบเนื่องจากคลิปก่อนที่ไว้รีวิวคอมเครื่องนี้ไปนะคะ แต่ว่าเนี่ยตอนนี้จะเห็นว่า <laughs> มีการ์ดจอตัวใหม่เข้ามาแทนแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือนี่เลยนะคะ AMD Radeon RX 5700 XT นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทาง AMD Red Team Thailand นะคะ เขาส่งมาให้ไว้ยืม เพราะว่าคลิปที่แล้วอ่ะที่ไว้รีวิวคอมไปอ่ะ ไว้บอกไว้ว่าไว้จะหาการ์ดจอมา test เทียบกับตัว 1050 นะคะ ทีนี้ทาง AMD เขาเห็นเขาก็เลยทักมาว่าสนใจเอาตัวนี้ไปลอง test ไหม แล้วเขาก็เลยส่งมาให้ยืมลองนะคะ ก็ขอบคุณทาง AMD มากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มันก็ต้องไปหาซื้อมือสองมาเพื่อ test แล้วก็ขายไปอะไรอย่างนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดจอของทาง ASUS นะคะ รุ่น TUF Gaming เมื่อติดตั้งเข้าไปมันก็จะได้แบบนี้เลยไว้ถอดฝาออกนะ จะได้เห็นชัดๆ แต่ทีนี้คลิปนี้มันจะยังไม่ใช่คลิปที่จะเปรียบเทียบกับ 1050 นะคะไว้อยากทำแยกออกมาก่อนเพื่อที่ว่าสำหรับคนที่อาจจะมีงบคอมตัดต่อเล่นเกมในงบประมาณแบบ 40,000 50,000 จะได้ดูคลิปนี้ไปทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็คลิปแยกที่เป็น test เนี่ยเดี๋ยวไว้จะทำแยกออกมาอีกทีนึงนะคะ ก็จะเป็น test ล้วนๆไม่มานั่งดูพวกรายละเอียดการ์ดจอแล้วนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ไว้เปิดเพจ Facebook ของช่องใหม่แล้วนะคะ ชื่อเพจว่า White Photo Channel ก็ไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะคะ ก็เอาไว้ลงเรื่องกล้องเรื่องคอมจิปาถะในระหว่างที่ไว้ยังไม่ได้ลงคลิปนะคะ
โอเค มาดูตัวกล่องกันก่อนนะคะ ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง อันนี้เป็นรุ่น TUF Gaming OC Edition นะคะ8 GB PCI Express นะคะ 4.0 Support AMD Radeon Software ฝั่งนี้นี่เขาจะมีบอกว่าเขามีช่องอะไรบ้าง นี่เป็น Dual Ball Fan Bearing แล้วก็ Protective Backplate อันนี้เหมือนเขาบอกว่ามันช่วยป้องกันความเสี่ยงระหว่างติดตั้งอุปกรณ์อะไรแบบนี้นะ ประมาณว่าแข็งแรงทนทาน และนี่เขาบอกว่ามีการทดสอบการ์ดจอตัวนี้ยาวนานถึง 144 ชั่วโมงไปเลยนะคะ ประมาณว่าอึดถึกทนประมาณนั้นเถอะ แล้วก็จะมีซอฟต์แวร์ต่างๆให้ฟรีอาจจะเป็นแบบ 1 ปี 6 เดือนอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะเขาก็จะบอกว่าต้องใช้ขั้นต่ำเป็นอะไร มี PCI Express ก็อย่างน้อย 600 วัตต์ ใช้แรมอย่างน้อย 8 กิก แต่ว่าควรจะเป็น 16 กิก ควรจะเป็น 64 บิต แล้วก็ Support Windows 7 Linux Windows 10 นะคะ แล้วก็ DirectX แล้วก็ยัง Support แบบพวก VR ด้วยนะคะ มาค่ะมาดูหน้าตาการ์ดจอกัน ก็จะมาแบบเรียบๆเนาะ ไม่มีไฟ RGB นะคะ ตรงนี้มันจะมี RGB แค่ฝั่งเดียวคือฝั่งด้านข้างนะคะ เดี๋ยวจะเห็นตอนที่เราติดเข้าไปกับบอร์ดแล้วนะ ก็จะมีโลโก้ตรงนี้นะคะ TUF Gaming โลโก้ พัดลม 3 ตัว อาจจะเห็นว่าค่อนข้างหนามากเลยนะคะ เดี๋ยวไว้วัดให้ดูขนาดแบบ 5 เซนเลยอะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันมีโลโก้นะคะ เนี่ยตรงส่วนนี้ที่จะเป็น RGB นะคะ 1 แถบตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นลายเฉยๆนะ พลิกมาอีกด้านหนึ่งนะคะอันนี้ลายด้านบนก็จะเป็นแบบอารมณ์ทหารทหาร ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพินนะคะ มี DisplayPort ทั้งหมด 3 ช่องแล้วก็มี HDMI ตรงนี้มันก็ค่อนข้างกว้างนะคะ คือมันกว้างกว่า 2 สล็อตอะ่ะเขาก็บอกว่ามันจะระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นประมาณนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาตอนที่ติดเข้าไปแล้วนะคะ ก็เนี่ยถ้าเราเสียบสายเข้าไปแล้วมันก็จะมีไฟขึ้นแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าการ์ดเนี่ยค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยแหละ จะมีไฟ RGB ที่เดียวนะคะ ก็คือฝั่งซ้ายที่เป็นโลโก้ TUF Gaming นะคะ ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่เรียบๆดีนะ คือไม่มีไฟเยอะแยะสำหรับคนที่ไม่ค่อยอยากได้ RGB นะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยลายก็ค่อนข้างสวยเลย คือด้วยความหนาของการ์ดจอถ้าใครจะติดอะไรเพิ่มเนี่ยจะต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันกินพื้นที่เกิน 2 สล็อตนะคะ เหมือน 2.7 เนี่ย
อันนี้ไว้ใช้ Adobe เช่าของแท้นะคะ เคยทำคลิปไว้ก็กดดูได้ด้านขวาบน คือมันจะมีโปรออกมาเป็นช่วงๆอะแล้วอันเนี้ยมันเป็นแบบ 1 ปีเดือนละ 1,069 บาทนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าพอครบ 1 ปีแล้วมันจะตัดเป็นราคาแบบปกติอะ 1,800 แต่ว่าพอมันเป็นเดือนที่ 13 มันก็ยังคิดเท่าเดิมก็เลยงงๆว่าทำไมมันแบบไม่หมดโปร หรืออาจจะเป็นเพราะเราไม่เคยยกเลิกเลยก็ไม่แน่ใจนะคะ มันก็จะมี ซอฟต์แวร์ทั้งหมดของ Adobe ให้เลือกใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาลอง Premiere Pro กันเลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยไว้อัปเดตแล้วนะ เวอร์ชันใหม่อันนี้เป็น 14.2 ที่มันจะมี GPU มาช่วยในการ render ด้วยนะคะ ทำให้มัน render ได้ไวขึ้น ซึ่งเขาเพิ่งปล่อยอัปเดตมาเมื่ออาทิตย์ก่อนเองนะคะ ถามว่าแตกต่างกันยังไง คือเวอร์ชั่นเก่าเนี่ย มันจะเลือกไม่ได้นะคะ มันจะบังคับตรงเนี้ยให้เป็น software encoding แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชั่นใหม่เนี่ย เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาฮาร์ดแวร์หรือว่าซอฟต์แวร์ในการ render นะคะ แต่ไงก็ตามทั้งในเวอร์ชัน 14.1 กับ 14.2 เนี่ย เราก็สามารถที่จะมาเลือกตรง Project Setting General แล้วก็เลือกตรงนี้ได้นะคะ มันจะเป็น Video Rendering and Playback จะสามารถเอา GPU เนี่ยมาช่วยได้ในทั้ง 2 เวอร์ชันเลยนะ แต่ถ้าเราเลือกเป็น Software Only เนี่ย มันก็จะใช้แค่ CPU อย่างเดียว โอเค มาดูในส่วนของ 4K กับเวอร์ชันใหม่นะคะ 14.2 เดี๋ยวลอง play ให้ดูก่อนนะ เป็น Full นะคะ ลื่นนะ ลื่นอยู่แล้ว นี่นะคะ ลากไปตรงไหนก็ ขึ้น สบายๆ แล้วก็เดี๋ยว เร่ง speed นะ 500 ชิวๆนะคะ ไป 1,000 ได้อยู่นะ เห็นป่ะ มันกิน CPU ทั้งนั้นเลย ค้างๆบ้าง ช่วงท้าย ลดลงมานะ น่าจะต้องเป็น4อะ ถึงจะรอด ไม่รอด เอา 8 ประมาณนี้เนาะ ต่อไป 4,000 ค้างอยู่นะคะ พอได้ <laughs> แต่ว่าไม่ค่อยไหวอะ ต่อไปเป็น 10,000 10,000 รู้สึกว่ามันจะลื่นกว่าเนาะ ลองเป็น 4 โอเค รอดเฉยนะคะ 10,000 ต่อมามาดูตรงที่ใส่ transition เข้าไป อันนี้ไว้ปิดที่เกรดสีเอาไว้ก่อนนะคะ เล่นแค่ตรงที่เป็นแท็กเดียวแล้วก็ transition ลองดู full นะคะ รอดนะคะ ชิลๆอยู่แล้ว transition ต่อมาเดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์เบลอเข้าไปนะ ก็ลากมันเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเลือกโซนแล้วก็ track มันนะคะ จะมีหน่วงบ้าง เห็นปะโอเค ทีนี้ก็ track นะคะ โอเค ติดไหมเนี่ย โอเค ติดอยู่ เดี๋ยวลองเล่นดูนะ ปิดอันนี้ไปก่อน ฟู มีกระตุกบ้างนะ ขออีกทีหนึ่ง ลดความละเอียดหน่อย 2โอเค 2 ก็รอดนะ รอดแล้ว ต่อมาเดี๋ยวใส่ฉากเขียวเข้าไปนะคะ เป็นกราฟิกนิดหน่อย แล้วเราก็เอาสีออก ใส่ Color Key เข้าไป เลือกสี ก็ปรับความมนตรงขอบนิดหน่อย ลองเล่นดูนะ โอเค 1 layer เล่นได้สบายๆนะคะ ต่อมาเป็น 2 อัน แล้วก็ทำการก๊อปค่า ก็ลองเล่นดู โอเค 3 ฟู อ่ะ หน่วงอะนะ ลองใหม่ โอเค รอด รอด 4สีเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ ต้องลดลงมาหน่อย เป็น 2 โอเค อีกอันหนึ่ง 5หน่วง แต่เห็นป่ะ พอมันพ้นจากช่วงกราฟิกไปแล้ว มันก็เล่นได้สบายๆนะ ไม่ต้องมานั่งกดใหม่ เนี่ย โอเค เดี๋ยวลอง 2 โอเค รอดนะคะ กี่อันละ 5 อันที่ 6 ฟู ไม่รอด ลดลงมา โอเค 6 ก็ยังไหวอยู่ ลองอีกสักอันหนึ่ง 7 โอเค ทีนี้ยัดฟูเข้าไป เรียบร้อย 2 ค่ะ เอ้ย มันยังได้อยู่เลยนะ ต่อมาอันที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ฟู 2 ไม่ไหวแล้ว 4 เย่ โอเค ทีนี้ใส่กราฟิกของ Premiere Pro เข้าไปนะคะ มันจะหนักหน่อย อย่าลองเล่นดูนะ โอเค ฟูมีกระตุกบ้าง เห็นปะ การ์ดจอมันไม่ได้ใช้เลยอะ ไปวิ่ง CPU นะคะ ลองใหม่ เอาเป็น 2 กระตุกช่วงท้ายๆนะ 4 โอเค 4 ถึงจะรอดนะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองซ้อน แทร็กเข้าไปนะคะ ขอเป็น 2 แทร็กก่อน มันก็จะเป็นภาพแบบนี้นะ ลื่นๆนะคะ 2 อันลื่นๆ โอเค ใส่เข้าไปอีกอันเป็น 3 แทร็กได้สบายสบาย 4 ชิวๆ อีกอันหนึ่งเป็น 5 ค้างแล้วจ้า โอเค 5 ไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวลองลดความละเอียดดู ครึ่งหนึ่งก็ยังมีกระตุกนะคะ ลดอีก 4 คือมันก็จะซ้อนได้ประมาณแบบ 4-5 ชั้นนะ แต่ไว้คิดว่าถ้าเกิดว่าจะซ้อนขนาดเนี้ยก็สร้าง Proxy ดีกว่า มันจะได้ไม่อืดตอนที่เราเล่นนะคะ เดี๋ยวต่อมาเราจะให้มันเล่นพร้อมกับมีเกรดสีด้วย เดี๋ยวจะเล่นยาวเลย ตั้งแต่ตรงที่มีเบลอนะคะ มี transition แล้วก็มีกราฟิกตรงนี้ 2 ที่นะ อันนี้ตอนแรกที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็ดึงสีนิดหน่อย เดี๋ยวลองดูตั้งแต่ตรงนี้มาฟูลนะ โอเค เรียบร้อยนะคะ มันก็พอไหวนะ จะสังเกตว่าตรงที่ มันเป็นกราฟิกอะมันก็จะหน่วงหน่อย แต่พอเลยมาแล้วมันก็จะเล่นได้เองเลยนะ เดี๋ยวลอง ลดไป เพราะว่าปกติก็ไม่เปิด full อยู่แล้ว ถ้าจะใส่ กราฟิกขนาดนี้ ลื่นๆเลยนะ ชิลมาก ไม่ต้องไปถึงกับ 4 อ่ะ คือถ้า 4K มันตัดได้ลื่นประมาณเนี้ย Full HD ก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะ อย่าลองเปิดให้ดูสักอัน โอเค อันนี้เป็นไฟล์ Full HD นะคะ รีวิวคอมที่ไว้เคยทำไป นี่นะคะ ลากได้แบบชิลๆเลย Full HD เดี๋ยวลองเล่นกราฟิกตรงนี้ให้ดู ก็มีค้างบ้าง ครึ่งหนึ่ง กระตุกกระตุก 4 ต้องเปิดเท่านี้นะ ถึงจะลื่นคือกราฟิกมันค่อนข้างหนัก และอันนี้ไว้ใส่เบลอเข้าไปนะ เบลอหน้าให้มัน track ลองเล่นดูนะ <laughs> ลื่นๆนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสร้าง proxy ให้ดูนะคะ จากไฟล์ 4K ซึ่งทีเนี้ยมันเกิดปัญหาบางอย่าง เดี๋ยวลองไปดูนะคะว่ามันเป็นยังไง ก็ไป create proxy เอาเป็น low แล้วกัน ตัวนี้ โอ้ย นับไปแล้วอะ ปัญหาก็คือว่าการ์ดมันน่าจะใช้กำลังไฟมากเกินไปนะคะ และทีเนี้ย UPS ไว้อะมันก็กำลังไฟไม่พอ มันก็เลยร้องออกมานะคะ คือก็ลืมนึกไปว่าไฟมันจะไม่พอ เพราะปกติไว้ใช้การ์ดต่ำกว่าเนี้ย มันก็เลยไม่มีปัญหาในการสร้าง proxy นะคะ ทีนี้ก็เลยลองต่อสายคอมอะเข้ากับปลั๊กบ้านโดยตรงนะคะ โดยที่ช่องอะมันจะอยู่ข้างๆกับช่องของ UPS แล้วพอเราเริ่มที่จะสร้าง proxy เนี่ย UPS เรามันก็ร้องนะคะ เหมือนกับว่าไฟมันตกไปแป๊บหนึ่งอะก็เลยเลิกสร้าง proxy ไปนะคะ คือจะต้องมี UPS ที่กำลังไฟสูงกว่านี้ ไว้ก็เลยไม่ได้สร้าง proxy ให้ดูนะคะ เพราะเดี๋ยวจะพังหมด แต่จากที่ลองสร้างไปเมื่อกี้ คือจะเห็นว่ามันน่าจะใช้เวลาประมาณนาทีกว่าเท่านั้นเองนะคะ ในการแปลงไฟล์ 4K 25 เฟรม ความยาวแบบ 8 นาทีกว่าๆ กลายเป็น HD ในเวลาแค่นาทีกว่าๆ ก็ถือว่าเร็วมากนะคะ ทีนี้เราลองมา render ไฟล์กันนะคะ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน14.1 เนาะ เวอร์ชันเก่า เป็นไฟล์ Full HD 10 นาที จะเห็นว่า CPU เนี่ยวิ่งแบบ 70-80 นะคะ แล้วก็ GPU ก็จะใช้แค่นิดหน่อยเท่านั้น สำหรับไฟล์นี้ก็จะมีแค่ track เดียวนะคะ แล้วก็จะมีเกรดสีนิดหน่อย ตัวนี้ใช้เวลาไป 3 นาที 7 วิ ส่วนนี้จะเป็นไฟล์เดิมนะคะ Full HD แต่ว่าตอนนี้จะใช้เป็นเวอร์ชัน14.2 จะเห็นว่า GPU เนี่ยเข้ามาช่วยแล้วนะคะ CPU ก็จะวิ่งน้อยลงนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าเวลาเนี่ยเร็วขึ้นด้วยนะคะ กลายเป็น 1 นาที 37 วิ นี่ก็คือแผนภูมิที่แสดงผล test เมื่อกี้นะคะ 2 อันสีน้ำเงินก็จะเป็นของเวอร์ชัน14.1 สีแดงจะเป็นของเวอร์ชัน14.2 นะคะ จะเห็นว่ามันเร็วกว่าเท่าตัวเลย ถ้าแท่งยิ่งสั้นแปลว่ายิ่งดีเนาะ เมื่อกี้เป็นการ render คุณภาพทั่วไปนะคะ ที่ไม่ใช่ Maximum ทีนี้ไว้ลองปรับให้มันเป็น Maximum Render Quality กับ Maximum Depth นะคะ เพราะว่าโดยปกติที่ไว้ทำคลิปเนี่ยไว้ก็จะกด 2 ตัวนี้อยู่แล้วนะ ให้มันมีความชัดมากขึ้นนะคะ แต่ก็จะแลกมาด้วยเวลาในการ render ที่มากขึ้นนะ ส่วนนี้จะเป็นไฟล์เดิมจากที่ test เมื่อกี้นะคะ แต่ว่าจะเปิดเป็น Maximum เราจะมาดูกันว่าการ render แบบ Maximum กับไฟล์ Full HD เนี่ย จะเร็วหรือจะช้ากว่ายังไงนะคะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน14.1 3 นาที 2 วิถือว่าเร็วกว่าเมื่อกี้อีกนะที่ไม่ได้ตั้ง Maximum ไว้ คือถ้าเป็น Full HD แล้วไม่ได้ใส่กราฟิกมันอาจจะไม่มีผลอะไรนะคะ ทีนี้มาลองเวอร์ชัน14.2 กันบ้างนะคะ กับไฟล์เดิมตั้ง Maximum จะเห็นว่า GPU เริ่มเข้ามาใช้แล้วเป็น 60%ประมาณนะคะ CPU จะอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา 1 นาที 39 วิ ผลเป็นตามนี้เลยนะคะสำหรับ Full HD 10 นาทีที่เป็น Maximum นะคะ ส่วนนี้เป็นรวมทั้ง 4 ครั้งที่ลอง test ไปนะคะ ทั้งแบบธรรมดาแล้วก็ Maximum เรียกว่าค่าใกล้เคียงกันมากนะคะ โดยสรุปก็คือถ้าเป็น Full HD แล้วก็เกรดสีแล้วก็มี Transition นิดหน่อย ใส่กราฟิกนิดหน่อย มันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ตอนนี้มาดูไฟล์ 4K กันบ้าง อันนี้เป็นไฟล์ 4K ที่ใส่ Transition เกรดสีนะคะ แล้วก็มีกราฟิกนิดหน่อย อันนี้เป็นไฟล์ที่ตอนแรกไว้ได้ตัดให้ดูเนาะไม่สังเกตว่าถ้าเกิดว่าเราใส่กราฟิกเข้าไปตัว GPU มันจะวิ่งต่ำนะคะ ไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ อันนี้ก็จะใช้เวลาไปทั้งหมด 2 นาที 29 วินาที อันนี้ไฟล์เดิมกับเมื่อกี้นะคะ เปลี่ยนมาใช้เวอร์ชัน14.2 จะเห็นว่า CPU และกราฟิกก็จะวิ่งคล้ายๆเดิมก็คือขึ้นขึ้นลงลง ปกติตรงไหนที่มีกราฟิกเยอะๆมันก็จะวิ่งต่ำๆนะคะ แล้วก็ตรงที่ไม่ค่อยมีมันก็จะเด้งขึ้นมา ใช้เวลาไปทั้งหมด 2 นาที 8 วินาทีนะ กราฟในส่วนของ 4K 1 นาทีพร้อม grading แล้วก็กราฟิกนะ เวลาไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ต่างกันประมาณ 20 วินาทีนะคะ แต่ด้วยความที่เนี่ยมันเป็นไฟล์ที่มีความยาวแค่ 1 นาที ถ้าจะต้อง render อะไรที่ยาวกว่านี้ไว้ว่าน่าจะแตกต่างกันค่อนข้างมากนะคะ ต่อด้วย 4K ไฟล์เดิมนะคะ 1 นาที แต่ว่าเปิดเป็น Maximum นะ พอเปิดเป็น Maximum เนี่ยสำหรับ 14.1 ไว้คิดว่ามันน่าจะใช้เวลานานกว่าจากตอนที่ไม่ได้เปิดเป็น Maximum อยู่แล้วนะคะ CPU ก็จะวิ่งคล้ายๆเดิมเลยไม่แตกต่างกัน เดี๋ยวลองไปดูเวลากันนะคะ ช่วงท้ายเนี่ยมันไม่มีกราฟิกจะเห็นว่าวิ่งเร็วมากเลยนะคะ เมื่อกี้ก็ใช้เวลาไปทั้งหมด 5 นาที 28 วินาทีสำหรับเวอร์ชัน14.1 test สุดท้ายกับ 4K 1 นาทีนะคะ เกรดสีแล้วก็กราฟิก ในเวอร์ชัน14.2 ใช้เวลาทั้งหมด 4 นาที 39 วินาที สรุปสำหรับ 4K 1 นาที แล้วก็เกรดสี แล้วก็เปิด Maximum Quality จะเห็นว่าเวอร์ชันใหม่ 14.2 เนี่ย เร็วกว่าจริงๆนะคะ ประมาณ 1 นาทีเลย อันนี้ก็เป็นกราฟรวมทั้งหมด 4 test ที่ลองกับ 4K 1 นาทีนะคะ ทั้งความละเอียดปกติแล้วก็ความละเอียดแบบสูงนะ พอดูวันนี้ก็จะรู้เลยนะคะว่าตอนแรกอะที่เรา test เป็น Full HD อะถึงเราจะตั้ง Maximum หรือไม่ได้ตั้ง Maximum มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะคะ แต่ว่านั้นไม่ได้ใส่กราฟิกนะ แต่พอเป็น 4K มันจะเห็นได้ชัดว่าเวลามันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะคะ จาก 2 นาทีกว่าเป็น 5 นาที ก็ถ้าจะใช้แบบความละเอียดสูงใน 4K ก็ต้องใช้เวลาเป็นเท่าตัวเลยนะคะ ทีนี้มาดูไฟล์ 4K ความยาว 5 นาทีนะคะ 1 track มีเกรดสีแล้วก็มีใส่ Transition นิดหน่อย Render ด้วยเวอร์ชัน14.1 CPU ก็วิ่งเต็มๆเลยนะคะ ไฟล์ 5 นาทีใช้เวลาไป 5 นาทีเป๊ะๆเลยนะคะ นี่ขนาดยังไม่ได้ใช้เวอร์ชันใหม่เนี่ย ไว้ถือว่าเร็วมากๆเลยนะสำหรับการ render ไฟล์ 4K แล้วดูนะคะ พอเป็นเวอร์ชันใหม่อ่ะมันมีการ์ดจอมาช่วยวิ่งแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ทำให้ render เร็วกว่ามากๆ ใช้เวลาแค่ 2 นาทีหน่อยๆ เท่านั้นเองนะคะ สรุปสำหรับไฟล์ 4K 5 นาที พร้อมเกรดสี แล้วก็ Transition เวลาแตกต่างกันเท่าตัวเลยนะคะ เวอร์ชันเก่า 5 นาที เวอร์ชันใหม่ 2 นาที 21 วินาที สุดท้ายเรามาดูไฟล์ 4K ยาวๆ กันนิดนึงกันบ้างนะคะ อันนี้เป็น 4K 20 นาทีที่ไว้สร้าง Proxy เอาไว้นะคะ แต่ว่าก็ render ออกมาเป็น 4K ในไฟล์นี้ก็จะมี 4K 1-2 track แล้วก็มีการเกรดสีนะคะ ใส่ซับ ใส่ซูเปอร์ ใส่ Sound Effect CPU วิ่งจัดเต็มมากนะคะ อันนี้คือเวอร์ชัน14.1 ใช้เวลา 20 นาทีนะคะ เร็วมาก อันนี้คือต้องยกความดีความชอบให้กับ CPU ด้วยนะ ไม่งั้นไม่ได้ความเร็วแบบเรียลไทม์แบบนี้แน่นอนนะคะ ปิดด้วยไฟล์ 4K ไฟล์เดิม 20 นาทีนะคะ แต่ว่าใช้การ์ดจอในการช่วย render มาดูความไวของมันกันนะคะ เห็นไหมว่าการ์ดจอมันวิ่งแบบเต็มร้อยเต็มร้อยเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไปแค่ 9 นาที 57 วิ อันนี้เรียกว่าต่างกันชัดเจนเลยนะคะ เพราะว่าไฟล์ยาวนิดนึง แล้วคิดดูว่าถ้าเกิดเราจะต้อง render ไฟล์ที่มีความยาว 1 ชั่วโมง ก็ไปคูณกันเองนะคะ จะเห็นได้ว่าพออัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ 14.2 เนี่ย มันช่วยให้ render ไฟล์ได้เร็วขึ้นจริงๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่กับประเภทไฟล์แล้วก็กราฟิกอะไรต่างๆที่เราใส่เข้าไปด้วยนะคะ จากกราฟทั้งหมดเนี่ยก็จะเห็นว่าโดยส่วนใหญ่มันจะ render เร็วกว่าเดิมถึงเท่าตัวเลยนะคะ จะมีแค่ส่วนของ 4K ที่มีใส่กราฟิกเยอะๆเท่านั้นที่มันจะไม่รู้สึกต่างมากเท่าไหร่ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวคอมเซตนี้นะ Ryzen 9 3900X กับ Radeon 5700 XT นะคะ โดยรวมก็คือจากเมื่อก่อนที่ Premiere Pro อ่ะไม่ได้ใช้การ์ดจอเลยไว้ก็เลยไม่ได้สนใจว่าการ์ดจอของเราจะเป็นรุ่นอะไร เพราะว่ารุ่นไหนมันก็คล้ายๆกัน มันก็กดเล่นได้เหมือนกันนะคะ มันไปหนักที่ CPU มากกว่า แต่พอมันมีอัปเดตออกมาเนี่ย กลายเป็นว่าการ์ดจอมันมีประโยชน์ในการทำงานค่อนข้างมากเลยนะคะ แต่ว่าจะต่างกันมากแค่ไหน เดี๋ยวไปดูในคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ ที่ว่าจะ test 1050 กับตัวนี้ซึ่งมันก็ค่อนข้างแตกต่างกันมากเลยเนาะในเรื่องของรุ่นแล้วก็ราคา จากที่ทดสอบไปคือแบบน่าพอใจมากๆนะคะ มันเหมือนกับว่าจากเมื่อก่อนอะใช้ CPU เต็มๆแล้วการ์ดจอแบบแทบไม่มีประโยชน์ ตอนนี้กลายเป็นว่ามันใช้ CPU แบบ 40% 60% แล้วก็ใช้การ์ดจอเยอะมากนะคะ มันก็ทำให้เวลาเร็วขึ้น เรียกว่าเท่าตัวเลยสำหรับการ render นะคะ แต่ในส่วนของเรื่องการ playback อะไรเงี้ยไว้ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างอะไรจากตอนที่ไม่ได้อัปเดตนะ เรียกว่าไฟล์ 4K ที่หนักๆเนี่ย เจอคู่นี้ไปคือ render ได้แบบไวสุดๆเลยนะ คือไว้ไม่เคย render ไฟล์ได้ไวขนาดนี้มาก่อนมันก็เลยแบบช็อกนิดนึง ยังไงก็ตามคือมันแรงทั้งคู่นะคะ แรงทั้ง CPU แล้วก็แรงทั้งการ์ดจอ ผลมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ แต่ทุกคนก็จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ CPU ที่ต่ำกว่านี้ การที่จะตัด 4K แล้วจะซ้อนหลาย track เนี่ยมันค่อนข้างยากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สร้าง Proxy คือสร้าง Proxy อ่ะไม่มีปัญหา แต่ถ้าใครแบบเป็นพวกขี้เกียจสร้าง Proxy ก็จะยากหน่อย ขนาด Ryzen 9 แล้ว 4K ซ้อน track อย่างเงี้ยไม่สร้าง Proxy มันก็ยังไม่ไหวเลยนะคะ ก็ลองเลือกดู โดยที่สเปคคอมเนี่ยว่าจะเขียนไว้ด้านล่างนะคะ ใต้คลิปลงไปดูได้นะ หรือถ้าใครอยากดูคลิปก่อนที่เป็น 3900X กับ 1050 ก็เข้าไปกดดูได้ค่ะ ก็ขอบคุณทาง AMD Red Team Thailand ด้วยนะคะ ที่ส่งการ์ดมาให้ยืมเขาไม่ได้จ้างนะคะ แค่ส่งการ์ดมาให้ลอง ยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิป part ต่อไปของไว้ด้วยนะคะ ที่จะเป็นรีวิวเปรียบเทียบเนาะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ไว้ด้วยถ้าชอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย